เป็นเรื่องของการพัฒนาร่างกายจิตใจมากกว่านะพี่เนาะแล้วก็คือมันเป็นอาชีพ
ครับ อ่า
ที่เราได้เห็นกันเนี่ยคือปัจจุบันเราเห็นนะเกมเหมือนออนไลน์ ROV อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ผมก็ตามไปดูนะเด็กไทยเก่งมากนะได้เหรียญทองเหมือนกัน
นี่ล่าสุดเพิ่งไปแข่งอะไรโทษทีผมไม่ใช่คอเกมเลยไม่รู้แต่เพิ่งชนะ
ครับ
ทีมไทยเพิ่งชนะได้17 ล้านเลย19 ล้านไม่รู้อะ
ครับ
ได้ที่หนึ่งอะเออ
ใช่ครับเรียกว่าเด็กไทยแบบว่าไม่แพ้จริงๆ
ครับ
ถ้ามันมีความพัฒนามีความแบบรักจริงๆในการที่จะเราชอบทำอะไร
อืม
และทำให้เต็มที่
ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่
เออ
คนไทยไม่ได้ปลูกฝังมากเรื่องความแพ้ มันเด็กหลายๆคนหรือว่าคนรุ่นใหม่หลายคนคือสอนให้ชนะ
อืม
ใครได้ที่หนึ่งก็ยกย่องเชิดชูนู่นนี่นั่นแล้วคนแพ้ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ ครับ
เออเราแค่สอนว่าเอ้ยคนชนะนี่เก่งเจ๋งโอ้โหคนสอบที่หนึ่งที่สองอะไรโอ้เกรดเฉลี่ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะแล้วคนธรรมดาอย่างเราทำไงอ่ะ
อืม
ไม่มีที่ยืนในสังคมเลย <laughs> อะไรเงี้ย
ครับ
เราต้องให้อยากให้เด็กอยากให้คนเติบโตมาในเรื่องที่มันดีงามเนี่ยเราต้องให้เขารู้จักแพ้รู้จักเฟล รู้จักเกิดอุปสรรคปัญหาแล้วยอมรับได้ว่านี่คือเรื่องจริงในชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะเรื่องกีฬานี่เป็นเรื่องที่แบบ ต้องสนับสนุนในเรื่องนี้
ครับ
เรียนรู้จากการแพ้บางทีอาจจะเป็นการแพ้ที่เราบอกว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่เต็มตามกฎใครโกงก็ว่าไปแต่แพ้คือแพ้ให้เรียนรู้ว่าโลกมันเป็นแบบนี้แหละ
อืม ครับ
โลกมันมีความอยุติธรรมบ้างมันมีอะไรที่มันแบบมันไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยมันต้องเรียนรู้ครับ
มันคือโลกโลกไหมพี่บีนี่คือโลกโลกจริงๆ
ใช่ ใช่
เออ
ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะทีมฟุตบอลอย่างเงี้ย
ครับ
ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างเงี้ยมันก็แพ้
อืม
มันเป็นเรื่องปกติ
มันก็มีช่วงขาขึ้นพอแบบว่าอิ่มตัวเริ่มแบบอายุเพิ่มขึ้น
ใช่ อ่า
แล้วก็ยังเปลี่ยนทีมไม่ทันเด็กมาแทนไม่ทันก็แพ้ได้
ใช่ นี่มันสัจธรรมมากๆเลยครับทุกอย่างเราก็จะเห็นว่ากีฬาทุกชนิดเนาะผู้เล่นจะร่ำรวยจะเก่งแค่ไหนก็ตามก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมด
อืม ครับผม
ใช่ไหม
นี่ครับมีแซวมานิวคาสเซิลปีนี้ถือว่าทำได้ตามเป้าไหมครับพี่บ
เอาเลยไหมครับข่าวนี้เลยไหม
ี <laughs>
<laughs> เอานี้เลยไหมครับ
ครับผม
ก็พรีเมียร์ลีกเพิ่งปิดฤดูกาลไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าสเปนก็ตาม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ทุกลีกเลยอะ
อ่า
เพิ่งปิดไปเมื่อวานในวันเช้านี้ก็ได้อะเช้านี้ก็คือปิดไปหมดแล้วมั้งน่าจะบางลีกเหลือลีกที่แบบลีกรองก็อาจจะยังมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ลีกใหญ่ๆ5ลีกใหญ่เนี่ยปิดหมดละ
ครับ อืม
เราก็รู้ผลละอย่างในลาลิก้าสเปนเรอัลมาดริดก็ เรียบร้อย
ใช่ครับแชมป์ไปหลายนัดแล้ว
บาร์เซโลนาก็ยังได้เป็นรองแชมป์
ครับ
ก็นัดสุดท้ายแพ้ไปหน่อยก็นิดนึงอย่างเงี้ยทีมยิ่งใหญ่ขนาดมโหฬารมหาศาลเนี่ยเขาก็แพ้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันพิสดารอะไรเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราจะคิดว่าบาร์เซโลนาต้องชนะเท่านั้นอย่างเงี้ยแล้วแพ้มันจะไปฆ่าตายเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
เป็นเรื่องปกติใช่ไหมอย่างแมนซิตี้อย่างเงี้ยอ่ะก็ได้เป็นแชมป์ลิเวอร์พูลก็บอกว่าโอ้ยขาดนิดเดียวเอง
ครับ แต้มเดียว
อ่ะก็แพ้ก็คือแพ้ไงมันไม่ได้เห็นเป็นไรแล้วถ้าเราเข้าใจได้โอเคแล้วก็ศึกษาเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงฤดูกาลหน้าเอาใหม่
ครับ อืม
ว่ากันไป
ครับ
ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องเสียหายอะไร
อืม
ก็ดูโอเคนะ
ครับ
อุ้ยข่าวกีฬาเนี่ยเยอะ
อืม
ทางฝรั่งเศสอย่างเงี้ยปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้แชมป์ไปแล้วแต่ข่าวที่ใหญ่กว่าปารีสได้แชมป์คืออะไรรู้ไหมฮะ
แล้วต่อ
คิเลียนเอ็มบัปเป้ต่อสัญญา
ใช่ตอนแรกผมนึกว่าไปเรอัลมาดริด
ใช่
ไม่ไป
วินาทีละเกือบวินาทีละ71บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ลมหายใจของเขาหนึ่งวิอะฮะ
คือ71บาท71บาท71 บาท
โอ้โห
71บาท
ครับ
หมายถึงเงินที่เขาได้
ครับ แต่มันก็เป็นช่วงพีคของเขานะพี่บีมันก็คือสัจธรรมก็คือพออายุมากขึ้นมันก็จะเสื่อมไปตามวัยเหมือนเราเห็นแบบเมสซี่โรนัลโดที่มันก็จะถึงช่วงวัยของการ
ครับ เขาก็ว่า peak
โรยราค่อยๆลงไป
ใช่แต่อีกอันหนึ่งที่บอกว่าผมก็เป็นแฟนอยู่เหมือนกัน
อืม
นอกจากนั้นถ้าพรีเมียร์ลีกก็ผมเชียร์นิวคาสเซิลเนาะ แต่ถ้าในอิตาลีผมเชียร์เอซีมิลาน
อืม
มิลานได้แชมป์เฉยเลย
ในแชมป์ด้วยใช่
และอันนี้ก็บอกว่าแก่แต่เก๋าสลาตันอิบราฮิโมวิช
ครับ ครับ
เลข4ขึ้นแล้วได้แชมป์
ชิลูอย่างเงี้ยชิลูอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ นี่แล้วก็อ้าวมิลานก็ได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยนี่แบบปีนี้ถือว่าดีนะตัวเอง
ครับ happy
happy มิลานได้แชมป์นิวคาสเซิลกลายเป็นทีมอันดับหนึ่งแม้แต่จะไม่ใช่ได้แชมป์แต่รวยอันดับหนึ่งโอเค
รวย เออไม่ตกชั้นด้วย
รอดตกชั้นไม่ว่าทีมชาวบ้านก็ตกอีก
เออ นี่ฮะ
อ่ะ เนี่ยสัจธรรม
เป็น ครับ
ใช่ไหมมันดูเป็นเรื่องปกติมากๆเลยอย่างเงี้ยอ้าวผู้เล่นของนิวคาสเซิล แม้กระทั่งผู้จัดการทีมด้วยก็คือคนที่คุม เบิร์นสลีย์มาก่อน
ครับ
ที่ทีมตกชั้นเนี่ยแหละ
อ่า
ก็ที่ก็คุมมาก่อนแล้วก็ผู้เล่นบางคนเนาะก็อยู่เบิร์นสลีย์มาก่อน
ครับ อืมแล้วก็เอามา
ทุกอย่างมันก็ซัดพามาทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
อืม
สุดท้ายก็ไปอยู่นิวคาสเซิลอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำให้ทีมเก่าตกรอบก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือสัจธรรมปกติเราต้องเรียนรู้นิวคาสเซิลก็ตกชั้นเป็นว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เรียนรู้แล้ววันหนึ่งมันดีขึ้นก็ไม่ใช่ว่าหยิ่งผยองว่าโอ้ฉันดีฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ คุยได้นิดนึงไม่เป็นไร
นิดนึงมีความสุขนิดนึงในช่วงหลายเดือนนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการซื้ออะไรเพิ่มเติมบ้าง
แต่ว่าจะซื้อยังไงก็ตามครับมันก็เป็นสัจธรรมอีกว่าเงินไม่ได้ซื้อความสำเร็จได้
อ่า
เงินซื้อโอกาสได้อะจริง
ครับ
เงินสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้มันมีอะไรที่มันประตูมันกว้างหน่อย ก็ว่ากันไปแต่ก็ไม่ได้ซื้อความสำเร็จได้
ครับ
แมนซิตี้เองตอนที่ รวยใหม่ๆ ก็ยังไม่ได้แชมป์นะ
ก็ซื้อยับเลยฮะ
โอ้ซื้อแหลกลานเลยซื้อโรบินโญ่มานู่นนี่คือแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตแบบโอ้โหรวยมากโอ้ใช้เวลานานมากนะกว่าจะเป็นแชมป์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วเราถ้าเรายึดติดกับความสำเร็จอ่ะก็จะมีสภาพเหมือนแมนยูทุกวันนี้แหละครับพี่โป้ง
ครับ ครับ
เราก็ยึดติดว่าโอ้เป็นแชมป์นู่นนี่นั่นจะต้องดีนู่นนี่นั่นนักเตะก็ยิ่งใหญ่แล้วมันไม่ได้นี่มันก็คือเรื่องจริงจริงว่ามันไม่ใช่ว่าเอาความยิ่งใหญ่ในอดีตมาแล้วบอกว่าฉันจะต้องยิ่งใหญ่เสมอไปนี่ก็คือสัจธรรมอีกนั่นแหละ
อืม ครับผม
สิ่งเหล่านี้ครับมาเรียนรู้จากกีฬาได้ดีมากๆเลย
อืม ไม่ใช่รุ่นเธอรุ่นฉันฉันอายุมากกว่ามันไม่เกี่ยว
ใช่มันก็จะบัฟกันอะไรไม่รู้ว่าแชมป์กี่สมัยนู่นนี่นั่นก็ตอนนี้เป็นแชมป์มาจะทำไมอ่ะ
มันก็เป็นแค่ช่วง อืม ครับ วัดกับปัจจุบันแล้วก็เรื่องของผู้นำก็เกี่ยวไหมพี่บีผู้นำเรื่องของการปลุกเร้าการชี้แนะแนวทางให้เขาได้มีการพัฒนาต่อเนี่ยฮะสำคัญมากเหมือนกัน
ใช่ ครับ ครับแล้วก็จะบอกว่าในยุคทุกวันนี้ผู้จัดการทีมเนาะหรือโค้ชเนี่ยก็เป็นคนที่สำคัญมากๆใช่ไหมครับอย่างแมนซิตี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องบอกว่าผู้นำในแต่ละแบบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราไม่สามารถไปพิจารณาหรือว่าไป ตัดสินฟันธงได้ว่าต้องแบบนี้ถึงจะดีไม่ใช่
อืม
คือมันต่างกันจริงๆครับอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าสั่งเป๊ะเลยคุณต้องทำแบบนี้เท่านั้น
อืม
อย่านอกคอก
ครับ
ต้องเดินไปตรงนี้ต้องวิ่งไปทางนี้เลี้ยงลูกไปทางนี้แบบนี้เท่านั้น
อืม อืม
ทำตามเป๊ะๆๆๆๆทุกคน แต่เขาเก่งไงก็จบใครไปฝ่าฝืนปุ๊บไม่ทำตามเอาออกเลย
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวทันทีอ่ะนี่สไตล์เขาเนาะ
ครับ
แต่มันก็สไตล์คนมันก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นเซอร์อเล็กก็ใช้ก็คือท่านมีบารมีเยอะอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็ว่าไปอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแหละ
ครับ
มันก็ต้องยอมรับว่าเราไปอยู่ในสังคมไหนเหมือนเนี้ยเราทำงานอยู่ที่ไหนก็ตามใช่ไหมครับอยู่สังคมไหนเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นก่อนคือมีอุเบกขาจิตก่อนว่า เจ้านายเราเป็นแบบนี้
อืม
ถ้าเราคิดว่าเรารับได้ปรับตัวได้ก็โอเค รับปรับตัวไม่ได้จะไปมี ตัณหาทิฏฐิมานะว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนดิ
ไม่ได้ที่นี่เคยทำมันนี่มันโอ้ยยังมันใหญ่ขนาดนี้มันต้องทำอย่างนี้
ไม่ได้ก็เขาเป็นแบบนั้นก็เขาเป็นเจ้านายอ่ะถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่ที่อื่นสิ
อ่า ครับ อืม
ถูกไหม
แต่ก็ลองดูนะท่านผู้ชมที่พี่บีบอกให้เข้าใจเรื่องของกีฬานะการแพ้การชนะให้เข้าใจแล้วก็การพัฒนาสิ่งสำคัญ
อืม นี่ผมว่าผมอาจจะมีภูมิเรื่องนี้เยอะเพราะด้วยความที่เราเป็นแฟนนิวคาสเซิลใช่ป่ะ
ครับ อืม
มันตกชั้นบ่อยไงมันแพ้บ่อยจนเรื่องปกติ
มันชิน
เราก็อาจจะมีภูมิเรื่องความพ่ายแพ้บ่อย
อืม
รู้สึกว่าความพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติก็แพ้บ้างก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
อืม
มันก็ปรับกลับไปกลับมาอยู่ดีทีมที่ชนะบ่อยๆก็แพ้ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความพ่ายแพ้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์
อืม
ทุกคนเรียนรู้กันไว้ครับ
ครับผมสุขทุกข์
อยากจะเรียนรู้ความพ่ายแพ้เยอะก็เป็นแฟนนิวคาสเซิลซะ
ครับผม
ก็ดีครับ
เฮ้ยแต่ไม่แน่ฤดูกาลหน้าไม่แน่
เดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวลองดูลองดู
อืม
เศรษฐีเบอร์หนึ่งกำลังมานะฮะโอเคจากเรื่องกีฬานะครับให้เราเข้าใจชีวิตเรามากขึ้นเข้าใจทุกข์เข้าใจสุขมากขึ้นจากเนี่ยครับเวลาแพ้ก็ทุกข์ก็เห็นทุกข์กันไป
อืม